คุณครูบอกเป็นเสียงเดียวกันครับ ช่วงนี้เหนื่อยมากเลย เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชน แล้วจะมีหน่วยงานไหนบ้างไหมช่วยคุณครูได้บ้าง คุณแม่คนหนึ่งก็หนักใจครับ หลังเจอบุหรี่ไฟฟ้าที่ลูกได้ซุกซ่อนไว้ในห้องน้ำ บอกว่าน้ำตาไหลเลย ขณะที่อีกหลายคอมเมนต์ก็อยากจะให้เอาจริงเอาจังกับพวกกลุ่มผู้ค้าหรือว่าพวกที่นำเข้ามาเนี่ย เอาให้หนักๆหน่อยนะครับ ใช้อัตราโทษสูงสุดไปเลยได้ไหมกับผู้จำหน่ายจ่ายแจกเนี่ย ทั้งออนไลน์ออฟไลน์เอาให้ทุกช่องทางไปเลย เรื่องนี้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ จากโพสต์ของคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ในฐานะประธานกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับ ในโพสต์นั้นระบุว่าเจอบุหรี่ไฟฟ้าในห้องหลานสาว อยู่ชั้นป.5 เท่านั้นเองนะครับ ซื้อกันผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็น่ากลัวมากเลยทีเดียว โดยในที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำบุหรี่ไฟฟ้าที่ยึดได้มาแสดงนะครับ ก็มีบุหรี่ไฟฟ้าที่ทำเป็นลักษณะตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักเลย ดูจากภาพก็เดาเอาละกันครับว่าเขาตั้งใจจะทำมาขายลูกค้ากลุ่มไหน คุณหมอทศพรบอกว่าจากการศึกษานะครับ พบว่าเด็กไทยกลุ่มอายุในช่วง 13-15 ปีเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 17% ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ใกล้ตัวลูกหลานพวกเรามากเลยทีเดียว คุณหมอก็มี 2 แนวทางที่แนะนำนะครับ แนวทางแรกคือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตรวจดูว่าลูกหลานของท่านแอบซ่อนบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในห้องหรือว่าที่ไหนหรือไม่ 2 คือในส่วนของครูแล้วก็ที่โรงเรียนนะครับ ก็ต้องตรวจดูว่านักเรียนของท่านมีการแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าในห้องน้ำหรือเปล่า พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์นะครับ แล้วก็รณรงค์ติดแฮชแท็กเด็กไทยไกลบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ